สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้ต้อยมาส่งฟ้าใสเด้อจ้าอันนี้เขาข้าวเปียกเด้อจ้า นะ
สบายดีพี่น้อง
อ้าวบ่วงนี่ นักเรียนมาโรงเรียน มามื้อนี้กับมื้ออื่นก็บ่ได้มาละ เออมื้ออื่นเนาะมาแต่มื้ออื่นมื้อก็บ่ได้มาแล้วพัก
แย่แย่ไม่ง่ายมากมาก
ใส่มะเขืออีกหน่อยนึง
กู
กินเนาะ
เดี๋ยวดิ
กินแล้วก็เข้าโรงเรียนบัดนี้ ค่อยกินเด้อเปื้อนเด้อ แพ้ได้ลูก
เออล่ะ อีมวยอีมวย
นักเรียนเพิ่นก็มากินครับอันนี้ตอนเช้า เอากินลูก
มวยร้อยแอตตะปือพันโลคนละดูหมาใส่ก็มีแม่หมวยนี่เด็ก
เอากิน
ขายน้ำแข็งใส่ มาแอดกัน เด้
สบายดีพี่น้อง
แม่จะเข้ามาทำอะไร มวยแบบไปมวยอะไรก็เข้าแล้ว
อ้าวบ่วงนี่ เอาบ่นี่ตา
เอาเสียถุงถุงมือ แหกน้องซื้อมัน
กินลูก คนกระตก
อ้าว ฝนตกรับกัน
ออกลูกมวย
มวยน้ำได้เลยค่ะดาวพวกให้ เข้าเลยค่ะ เป่านี่เด้อ
เนบ่วงเลยยัง
เอามาอีกลูกเอามาอีก
น้องลูกให้แน่
อีกท้องก่อน
ทีนี้เด้อมันจะกินเด้อ
พวก
เอาสักสองสามจานเลย
เกตขึ้นมาน้ำหลัง
เปียกบ่
ว่าไหน
เกตขึ้นมาน้ำหลังแต่ก็ฝนตกแล้วที่มาได้ก็ได้
อ่า
ดีดีแต่ว่ามาก่อน
เอ้า
อยากให้ผมไปใส่
นักเรียนก็ไปไม่ได้แหละ ฝนตก
เปียกมาลง เยอะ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 
ที่กีกู
จนเข้าจนเข้า
ไม่เรียกเดี๋ยวดูดู บอกแล้ว โดนไปตาย
เฮียนแม่มันสิเลิกไว้ทำอันเช้าอนุบาลสิบเอ็ดโมงครึ่งจังได้เลิก
นี่
จะไม่อยากกินข้าว
กินข้าวกินข้าวเปียกแล้วพี่น้อง
อืม คือแต่เก้าข้างในอยู่อนุบาลสิบโมงครึ่งก็มาเอา อืมเนี่ยเอาแพงมาเอาเนี่ย เด่นเซ็ตเสื้อเลย
ไม่บอกว่าอะไร
อืมใช่เซ็ตมือค่ะ
กินมาละ
อืม
ที่บอกพี่อ่ะ
แม่ก็ไปถือแพรมา โห อย่ากินอย่าให้เปื้อนนะแม่หนู ลงไว้ค่ะ
กินดีแล้วมันเปื้อนเครื่องแล้วได้แพง
อืม อืม
เขาชื่อรถใบมักโซใบกระเพรา ใบอันนั้นแม่มันเชื่อมเขาใบไอ้ก้อนนั่นเด็ก
ข้าว
อย่างนี้จะปื้อเบิ่ง
ข้าวเปียก ข้าวเปียกโรงเรียน
เลย
กิน
บุญไม่ชอบ
ฝนตกล่าเนาะปีนี้เนาะ
อืม
น้ำท่วมเดือนสิบเอ็ดก็
เออ เกี่ยวเข้าลอยน้ำนะ
น้ำ <laughs>
เคยมีบ่
กิน
น้ำเยอะ
กินจะได้ไปโรงเรียน
ไม่บอกไพ่บอกอลุยบอกอลุยที่พอเจอได้
ได้ก็แปดโมงแหละ
บอกอลุย อลุย น้องบอกอลุย อลุย
น้ำบริหารฉันบอก
อะไร ปะ
กินอยู่บ่น้ำค่ะไม่เอาฟัง น้ำกินบ่ กินน้ำนะ
เราเรียน น้ำแดง
น้ำแดงให้แน่จอกหนึ่ง
มือใหม่ละ
อ่าไปแล้ว <laughs> สองคนเลยใส่เสื้อกันฝนมา
ได้พี่ได้
น้องเกดเพิ่นไปเข้าโรงเรียนละ
จำไม่มาแล้วกู
เข้าอยู่นี่บ่เข้าอยู่นี่อันนี้ค่ะ
เข้าอยู่พี่แหละ
ตามมา
เข้าปหนึ่งเลยเด้จ้ะ
เอาไปแน่เลิกไม่เดินจับ เอาไปแน่
น้ำแดงเนาะ
แล้วก็
<coughs> กินเลย หมดหรือยังอันนี้
กู กู ฟ้าฟ้าในนั่งตอน
<coughs> กระเป๋ายังใส่หน่วยเก่าอยู่ กระเป๋าจะมีกายเนี่ย
ปันปันตัวเละนั่น
มันยังใส่ได้อยู่
ปันดันคนคู่ยี่
สองหน่วยหน่วยหนึ่งกับสายรุด ปีนี้เลยไปซื้อมันขาดไปแล้ว คิด
ไป เบิร์ได้หอ เบิร์เลยทางไหนพลอย
ให้เมมตักน้ำออกน้ำมันไหล
ตีแล้วทางไปนั่นเนาะ ตีละ
อันนี้
เบิร์เลยพลอย ไว้เลย จากไป
กินบ่น้ำ
เลยสวย
กินบ่น้ำ
เอาน้ำพละ
น้ำหยัง
ว่า
หึ น้ำสปาย
ให้พูดคน อันนี้ให้ ให้หอน
อย่าจกนั้นมันเหี่ยนะจกกินซะก่อน
แข่งคนทั้งนั้น
จริง จกมันก็เหี่ยแหละ
เอาอย่างละ
อ่า
เนี่ยกินให้มันอะไรมันลง
เอาปลาเปียกมาก่อนมีบ่
แซ่บบ่
อ่ะ
บอกฮอนฮอนฮอน
แล้ว
อันนี้ก็เป็น
ก็ค่ะน้ำ
น้ำแดง
เมื่อไหร่ก้าก้าใบที่ดอกหนึ่งหัวหน้า
กินข้าวอยู่เฮือนแล้วยังอันยังอยากก่อนเลยนี่ ยังอยากอันข้าวเปียกอยู่
แต่ว่าอยากแบบแบบว่า
ต้องมากินข้าวเปียกอยู่โรงเรียนแต่ละมื้อ
เน้น ตี อันนี้ก็ตีเน้น
<coughs> เพิ่นก็ขายถ้วยละ
พ่อ
พัน
ตีเน้น
อันนี้ก็คือกรณีหายใส่ถุงเลยจ้า อันนั้นก็คือข้าวเปียกเลยจ้า แล้วก็มีขนม ก็สิมีน้ำแดงน้ำหยังให้นักเรียนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็โรงเรียนก็เลยสิเข้าแล้วปะแม่พาไปส่ง ปะ ปองเขาไปทิ่มกองขี้เหงื่อเด้อลูกเด้อสิใส่ทางขี้เหงื่อ ตอนนี้ก็มาส่งฟ้าฮอดโรงเรียนเด้อพี่น้อง ไปขึ้น <laughs> ใส่โต๊ะลูก ใส่โต๊ะลูก นั่งหน้าล่ะ นั่งแต่สามคน ตอนนี้ฟ้าก็นั่งโต๊ะแล้วเด้อแต่ว่ามีผู้ผู้เข้ามาใหม่อีกเพิ่นก็สิจัดเนาะว่ามันนั่งสี่คนเนาะ เพิ่นก็สิจัด ตอนนี้น้องต้อยกลับมาฮ้อนเฮือนแล้วเด้อจ้าน้องต้อยกลับมาส่งลูกสาวฮ้อนโรงเรียนแล้ว <laughs> น้องต้อยก็ กลับเข้ามาสบายดี คลิปนี้น้องต้อยก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม น้องต้อยคำม่วนจ้า แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกกำลังใจ ทุกคำคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามหรือว่าเข้ามาชมน้องต้อยเด้อจ้า หรือว่า เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่าน้องต้อยก็ขอบคุณเด้อจ้า น้องต้อยก็ สิเฮ็ดกินบัดนี้ มาฮ้อนเฮือนแล้วไปส่งลูกสาวเพิ่นก็ กินกรณี อยู่โรงเรียนมีกรณีมีข้าวเปียกค่ะ แต่ละมื้อต้องได้กินกินแล้วก็ มีขนมไปโรงเรียน น้องต้อยก็ซื้อให้ลูกเนาะค่ะบ่ซื้อก็เบิ่งแนมเบิ่งปากหมู่ถ้าเรา รายใช้รายจ่ายมันก็หลายน้องต้อยก็ซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูก กินแต่ ไปโรงเรียนแต่ละมื้อว่าซั้นซะ คลิปนี้ก็กะขอสบายดีพ้อคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย